กลับมาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงอยู่กับท่านทูตพาณิชย์จาก สอง ประเทศ ทั้งในส่วนของประเทศญี่ปุ่นและประเทศฝรั่งเศสนะคะ มาที่ทางด้านของท่านผู้อำนวยการประกายศักดิ์กันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะนิยมที่จะเข้าไปหาสินค้าต่างๆทางโซเชียลมีเดีย เป็นไปได้ไหมคะว่าผู้ประกอบการไทยที่คิดจะส่งออกสินค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยไปตีตลาดในฝรั่งเศส ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่าง
คือเอ่อสินค้าทุกอย่างเนี่ยสามารถส่งไปฝรั่งเศสได้
ๆค่ะ
เอ่ออุปสรรคก็คือเรื่องเรื่องเรื่องด้านภาษา
ค่ะ
นะฮะเราจะต้องเราจะต้องรู้จักกฎของเขาว่าบางบางครั้งเนี่ยใน
อืม
อี ยู เนี่ยเอ่อกฎมันเหมือนกัน แต่พอเข้าไปแต่ละประเทศแล้วเนี่ยฝรั่งเศสเขาก็
ค่ะ
require ของเขา
ค่ะ
การที่จะขอเอ่อใบอนุญาตใบอนุญาตเนี่ยฮะมันจะต้องเป็นภาษาของเขา ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานของเราที่ปารีสเราก็จะเราก็จะแนะนำให้ว่าต้องเขียนอย่างไรอะไรพวกนี้ครับซึ่งซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการไทยนะฮะอย่าอย่าไปกลัวครับภาษาฝรั่งเศสไม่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 มีอะไรยาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อยู่ที่นั่นก็เพื่อช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะฮะครับ
ใช่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชาวฝรั่งเศสเองเขาก็ให้การตอบรับสินค้าที่มาจากไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะมากครับเยอะมากพอเข้ามาเมืองไทยแล้วเขาติดใจเมืองไทยแล้วเนี่ยตอนนี้เวลาเข้าไปห้างห้างต่างๆเขาก็จะเห็นเขาก็จะไม่ทราบว่าอันไหนของไทยอันไหนไม่ใช่ของไทยใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็จะสับสน
ถูกไหมคะอืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเรามีผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเขาสามารถเลือกได้อันนี้ของไทยและรูปแบบ
อืม
นะฮะเรื่องรูปแบบอันนี้ก็สำคัญ packaging อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ นะคะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูการค้าของฝรั่งเศสยังเปิดรับนักธุรกิจไทยอีกเยอะเลย
ฮะ ใช่ครับ
ที่ให้เข้าไปลงทุนหรือว่าไม่ว่าจะส่งออกสินค้าไปยังประเทศเขา เขาก็ยังต้อนรับเราอยู่
ใช่ครับโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย
นะคะ ค่ะ
เศรษฐกิจเขาไม่ค่อยดีนะฮะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะไป take over หรือว่าจะไปดูกิจการที่นั่นได้ซึ่งถ้าเกิดเราไป
อืม
take over กิจการที่นั่นแล้วเนี่ยการส่งออกมันจะง่ายขึ้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอาหงอาหารอะไรก็ตาม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ฝรั่งเศสเนี่ยเราไม่สามารถที่จะส่งออกพวกสัตว์พวกสินค้าที่มีพวกเนื้อพวกสดเนี่ยออกไปไม่ได้นะฮะถ้าเกิดเราไปตั้งโรงงานเขาแล้วเนี่ยเราสามารถส่งไปทั้ง
ค่ะ อืมค่ะ
อี ยู ได้ทั้งประเทศเลย
โอ้โฮนะคะ
นะครับ
เพราะว่ามาตรฐานของเขาก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้กลับมาทางฝั่งญี่ปุ่นดีกว่าค่ะปัญหาและอุปสรรคนะคะที่ผู้ประกอบการไทยควรที่จะคำนึงถึงคืออะไรคะ
ครับ ครับอย่างอื่นเออก่อนก่อนอื่นก็คือเรื่องภาษาเช่นเดียวกันนะครับเพราะญี่ปุ่นเขาก็จะมีภาษาของเขาแล้วคนที่ทำธุรกิจ
ค่ะ เขาก็จะ ใช
นะครับเขาก็คือความเก่งทางภาษาอังกฤษเขาก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้แต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะสามารถนะครับแก้ไขได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมากนะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอของคุณภาพนะครับความสม่ำเสมอของการที่จะส่งสินค้าให้เขานะครับไม่ใช่ส่งได้สองเดือนอีกสามเดือนนี่บอกว่าไม่มีสินค้าแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการอะไรที่สามารถจะคาดคะเนได้ทราบชัดเจนนะครับคนญี่ปุ่นคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องแบบ
่ ค่ะ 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 อ๋อค่ะ ค่ะ
ตามที่กำหนดไว้เลยนะครับไม่ใช่ว่าตอนแรกคุณภาพดีส่งไปอีกสองล็อตคุณภาพแย่ลงอันนี้ไม่ได้เลยนะครับเรื่องอันนึงคือเรื่องของเอ่อการตรงต่อเวลาอันนี้พวกเราก็คงเข้าใจดีนะครับเราพบคนญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่ามานัดกี่โมงจะต้องเจอตรงนั้นเพี้ยเลยนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกับการส่งมอบสินค้านะครับจะมีผู้ส่งออกไทยหลายรายเนี่ยที่คือด้วยนิสัยของคนไทยเราจะคล้ายๆเกรงใจเขาบ้างนะครับไม่อยากทำให้เขาผิดหวังบ้างบางทีเรารู้ว่าอาทิตย์หน้าเราส่งไม่ได้แน่ๆแต่เราก็ไม่อยากให้เขาผิดหวังนะครับเราก็พูดว่าเออเดี๋ยวเสร็จนะเดี๋ยวเสร็จใช่นะครับแต่อย่างนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในทางธุรกิจทาง
ค่ะ ค่ะ ก็ รับปากอา รับปากไป
practice ธุรกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่ากระทำที่สุดนะครับความจริงเป็นยังไงเราบอกเขานะครับอาทิตย์หน้าวันจันทร์ไม่เสร็จหรอกแต่ว่าวันพุธนะจะเสร็จเราบอกเขาไปตรงๆเขาจะได้วางแผนเขาได้อันนี้คือสิ่งสำคัญมากครับบางทีเราด้วยความเกรงใจเราไม่กล้าบอกเขาเนี่ยนะครับกลับเป็นผลลบในการทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 นะคะทีนี้คือในแง่ของสินค้าส่งออกของไทยไปญี่ปุ่น
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในญี่ปุ่นล่ะคะ
ครับนักธุรกิจไทยไปลงทุนในญี่ปุ่นขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่มากถึงไม่เมื่อเทียบกับที่ญี่ปุ่นมาลงทุนในประเทศไทยนี่เรียกผิดกันต่างกันลิบลับเลยนะครับแต่ว่าเราก็เริ่มขึ้นเพราะว่าแต่เพียงแต่ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยการไปลงทุนทำธุรกิจเนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนต่างๆที่มากมายนะครับและอย่างแรกสุดคืออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนภาษาเนี่ยจะเป็นอุปสรรคมากนะครับสำหรับคนที่จะไปลงทุนนะฮะแต่ถ้าบริษัทเราคิดว่ามีคนที่รู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับที่เข้าไปได้เนี่ยอันดับที่สองก็คือว่าจริงๆตลาดญี่ปุ่นเนี่ยนะครับในเรื่องของต้นทุนการทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะต่างกันลิบลับเลยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพวกนี้เราคงทราบดีแล้วโดยเฉพาะยิ่งอย่างภาษีนิติบุคคลของเขาเนี่ยสูงมากตอนนี้ก็เป็นปัญหาในญี่ปุ่นนะครับว่าภาษีนิติบุคคลก็ควรจะต้องลดลงบ้าง
ค่ะ
การไปลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะได้เป็นบาง ธุรกิจนะครับตอนหลังๆเนี่ยที่มีพบก็คือว่าไปลงทุนอย่างภาค
ค่ะ
โรงแรม
ค่ะ
นะครับอย่างในฮอกไกโดเนี่ยนะครับเป็นถิ่นที่ ชาวต่างชาติชอบไปแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับคนไทยเราไปเที่ยวญี่ปุ่นมากเลย
อ๋อก็ไปลงทุนทางด้านโร่งแรมที่นั่น
นะครับก็ใช นะครับก็โรงแรมที่นั่นเป็นต้น
ค่ะนะคะ อันนี้คือในส่วนของญี่ปุ่นแต่ฟากฝั่งของฝรั่งเศสดูเหมือน
ครับ
โอ้โฮ มันอยู่คนละซีกโลกกันเลย การจะเดินทางไปลงทุนที่นั่นเนี่ย อุปสรรคนี่มันเยอะมากไหมคะ หรือว่า
ไม่ละครับไม่ละครับเออ
ค่ะ
<coughs> คือศึกษาดีๆแล้วเนี่ยเราเราจะเห็น opportunity โอกาสที่จะไปลงทุนได้ซึ่งซึ่งมันไม่ได้ไกลมากหรอกครับแค่สิบชั่วโมงเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มันไม่ได้ยากเลย
มันไม่ได้ยากเลยเราก็ต้องรู้เออคือเรื่องภาษาแน่นอนแต่เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่จะมีฝากนิดนึงครับถึงผู้ประกอบการไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
เวลา ผู้นำเข้าจากที่นู่นเขาส่ง
อืม
เอ่อข้อเขาขอข้อมูลมาโปรดตอบเถอะครับ
ค่ะ อ๋อ
อย่าไปนิ่งเฉยมันไม่ดีนะฮะ <laughs> แล้วมันก็จะดูแบบแค่มันไม่เป็นเป็นอาชีพ
ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาเคยมีกรณีนี้
เยอะ
เรา
เยอะ
นะฮะใช่
เรารับเยอะมากเลยครับที่แบบส่งมาแล้วหายเงียบส่งมาแล้วหายเงียบถ้าทำไม่ได้บอกเขาไปเลยว่าทำไม่ได้เขาจะได้หาบริษัทอื่น
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเขาเองก็ให้ความเชื่อมั่นนะคะกับผู้ประกอบการในไทยมากแต่อยู่ที่เรานี่แหละนะคะจะเต็มที่กับเขาหรือเปล่า
นะครับ เชื่อมั่นฮะ ใช่ฮะ บางทีบางทีของเขามีออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราไม่ได้สนใจอะไรแล้วณบัดนี้ก็ไม่ส่งตอบเขาไปเถอะครับ
ค่ะ โอ้โฮ น่าเสียดาย
น่าเสียดายครับอันนี้อันนี้ขอสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราได้รับ
เออน่าเสียดายค่ะ ค่ะนะคะ เอ่อเป็นมีมี
การ
report มาแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากเยอะมากฮะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในฝั่งของญี่ปุ่นล่ะคะมีกรณี
ครับ
เช่นเดียวกันเลยครับเช่นเดียวกันเลยครับ
นี้บ้างไหมคะเหมือนกันเลย
ใช่ฮะของคนไทยเราบางทีคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าให้ตอบก็ได้เอ้ตอนนี้เรายังไม่ไม่มีข้อมูลยังไม่ตอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้เช่นเดียวกันครับ คือคนญี่ปุ่นเขานะครับ อย่างน้อยตอบมาหน่อยนะครับว่าเราทำไม่ได้อีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวฉันจะตอบตอนนี้ฉันต้องไปประชุมอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ อะไรยังไงก็ต้องแจ้งเขาไป
ต้องแจ้งเขาฮะ
ให้มี communication
ใช่นะคะ
อย่างสม่ำเสมอ
ค่ะทีนี้นะคะคุณประกายศักดิ์มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการไหมคะที่ตอนนี้เนี่ยพอเอ๊ะได้มีโอกาสรับฟังท่านทูตทั้งสองท่านแล้วอยากบ้างอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะแล้วก็อยากจะลองแสวงหาตลาดใหม่ๆอย่างในฝรั่งเศสค่ะมีอะไรจะฝากหรือว่าคำแนะนำไหมคะ
ก็ประการแรกก็คือติดต่อกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเราที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะได้ข้อมูลแล้วหลังจากนั้นส่งมาที่เราที่ที่กรุงปารีส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะทำแมทชิ่งให้ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็จะ
ค่ะ
ส่งทำนัดหมายให้ถ้าเกิดจะไปเยือนที่นั่น
ค่ะก็คือจับคู่ให้เลยและที่สำคัญก็สบายใจได้เพราะว่าเราเปรียบเสมือนโค้ชนะพี่เลี้ยงที่คอยให้คำแนะนำคือคุณไปเนี่ยคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว
จับคู่ให้เลยครับจับคู่ให้เลย ใช่ฮะ ครับ ไม่อยู่ฮะเราอยู่กับเขาตลอดนะฮะเรื่องผสมภาษาไม่ได้ไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่เรามีเราประกบเข้าไปได้นะครับ
อา ค่ะ อานะคะโอ้แบบนี้นี่อยากไปฟังแบบนี้นี่น่าไปมากแล้วก็รวมไปถึงญี่ปุ่นล่ะคะมีคำแนะนำไหมคะ
เช่นเดียวกันเลยครับ เช่นเดียวกันเลยครับนะครับก่อนก่อนอื่นก็คือคงจะต้องศึกษาถึงเรื่องตลาดเขานิดนึงนะครับว่าเขามีรสนิยมความต้องการอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เนี่ย ไปใช้บริการของสำนักงานเรานะครับที่ของเรามีสำนักงาน
ค่ะ
สี่ แห่งด้วยกันนะครับ ที่โตเกียวที่โอซาก้าที่ฟุกุโอกะแล้วก็ที่ฮิโรชิมา
ค่ะ
นะครับ
นะคะโอ้โหวันนี้ชัดเจนเลยนะคะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเราในวันนี้ก็คงจะทราบถึงทิศทางการค้าการลงทุนนะคะของสินค้าไทยทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งเศสน่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลดีๆสำหรับผู้ประกอบการไทยนะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะขอกราบขอบคุณนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสคุณประกายศักดิ์สวัสดีสิงห์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณสุพัฒน์สงวนดีกุลค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะสำหรับพรุ่งนี้ค่ะยังคงเป็นเรื่องราวทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการแสวงหาการค้าการลงทุนในตลาดที่มีความน่าสนใจกันอีกแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ